ลุ้นระทึกใจกับศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์มวยรอบเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนพิกัด 132 ปอนด์คงเดชแฟร์เทคมวยขาลุยอันดามันจากตรังโมฮัมหมัดราเมซานีเปอร์เซียหมัดปืนกลจากอิหร่าน ดอกไม้ป่าศิษย์เชฟบุญธรรมกำปั้นสองสไตล์จากขอนแก่นซออีซีนักสู้สายบวกจอมทรหดจากเมียนมามวยรอบ Global House กลางปีพิกัด 145 ปอนด์เพชรพงศกรสสปกรณ์ขุนเข่าพลังช้างจากสุรินทร์ต้นเพชรลูกชิ้นเฮียพนมมวยอาวุธหนักจากกำแพงเพชรยาเซอร์การิบชาฮีมวยบูทะเลทรายจากอิหร่านเจิ้งปิงมังกรพันลุยจากจีนศึกไต่บัลลังก์ลุมพินีพิกัด 130 ปอนด์ขุนเข่าเกินร้อยเขาใหญ่สอสมหมายจากร้อยเอ็ดด่วนซ้ายเมืองปราสาทยอดมีชัยเกียรติจำรุนมวยแข้งหนักจากบุรีรัมย์ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์สดทางช่อง 8 วันนี้ 5:30 นเป็นต้นไปแฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ